การสร้างถาวรวัตถุมอบให้พระศาสนา หากยังมีจิตที่คิดว่าเราเป็นคนสร้างเป็นเงินของเรา เราจะทำอย่างไรก็ได้ ให้ใครใช้ไม่ใช้ก็ได้ กับการที่ทำแล้วสละออกไม่เกี่ยวข้องกับตนเอง ถือว่าเป็นของศาสนา อานิสงส์ให้ทานต่างกันมากไหม
แน่นอนถ้าให้โดยที่ยังใจยังมีความผูกพันอยู่ก็ถือว่ายังไม่ให้ ให้แล้วใจต้องขาดจากสิ่งที่ให้ไป ถึงจะเป็นบุญ ความสุขใจนี้จะมีมากมีน้อยอยู่ตรงนี้ ถ้าเราให้แล้วเรายังมีความผูกพันยังมีเงื่อนไขอยู่ เวลาเขาไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขแทนที่จะมีความสุขใจก็จะมีความเสียใจขึ้นมาได้ แต่ถ้าเราให้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีอะไรผูกมัดไว้ ให้ไปแล้วใครจะเอาไปโยนทิ้งขยะก็ไม่ว่าอะไร อย่างนี้เรียกว่าให้แล้วจะเกิดอานิสงส์สูงสุดแก่ใจของผู้ให้ ส่วนประโยชน์นี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าให้เงินไปแล้วให้เงินเขาไปแล้วก็เอาเงินไปเผาทิ้งอย่างนี้ก็เสียดาย ไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่ผู้ให้ก็ยังได้ประโยชน์คือได้ละความตนีความหวงในเงินก้อนนั้น ไม่เสียดายไม่ยึดไม่ติดมีความสุข เวลาเสียแทนที่จะมีความทุกข์กลับมีความสุข เป็นการซ้อมเสียไว้เรื่อยๆต่อไปข้างหน้าเวลาขโมยขึ้นบ้านหรือถูกเพื่อนโกงเงินโกงทองไปก็จะไม่เสียอกเสียใจ ก็จะคิดว่าเป็นการทำบุญให้ทานไป ส่วนประโยชน์ที่ผู้รับจะนำเอาไปทำต่อนี้ก็ควรจะติดตามดู ถ้าเขาเอาไปทำไม่เกิดประโยชน์ทำให้เกิดความเสียหายเราก็จะได้ไม่ไปทำกับเขาอีกต่อไป แต่ถ้าเขาเอาเงินของเราไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์เช่นไปสร้างโรงเรียนไป เอาเด็กอนาถาไม่มีบ้านไม่มีช่องมา ศึกษามาร่ำเรียนให้มีความรู้ที่จะสามารถเลี้ยงดูตัวเขาเองและเป็นพลเมืองที่ดีต่อของสังคมได้ ถ้าเขาทำอย่างนี้เราก็น่าที่จะทำต่อได้ แต่ถ้าเขาเอาเงินก้อนนี้ไปเล่นการพนัน ไปสร้างบาร์สร้างบ่อนอย่างนี้ เราก็ควรที่จะถอนออกมาได้ไม่ควรที่จะไปทำแบบนี้เท่านั้นเอง ดังนั้นก่อนที่เราจะให้ทำอะไรก็ตามเราก็ต้อง ดูถึงผลที่จะตามมาว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือไม่ เช่นเราสร้างวัดนี้สร้างให้เป็นที่มีสถานที่ปฏิบัติธรรมให้คนได้มาภาวนาให้มาบรรลุมรรคผลนิพพาน อย่างนี้แล้วพอมีคนมา ปฏิบัติบรรลุมรรคผลนิพพาน มันก็จะทำให้เรามีความสุขมีความดีใจ อย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ก็เป็นประโยชน์ แต่เราต้องไม่มีความผูกมัดไม่ใช่พอเราสร้างเสร็จแล้วต้องไปเลือกคนนี้อยู่ได้คนนี้อยู่ไม่ได้ เป็นเจ้าของอยู่ ถ้าอย่างนี้ก็ยังถือว่ายังไม่ได้ให้ยังไม่ได้สละ